ชีวิตหมอลำมันบ่ได้มาง่ายๆเนาะครับเนาะ สำหรับเรื่องราวที่บอสโจ เลาคิดขึ้นมาที่สิสร้างหนังนี่ มันเป็นความคิดที่บ่ธรรมดาจริงๆครับ หลายๆคน บางเทื่อคิดได้นะครับแต่ว่า มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ ต้องอาศัย หลายอย่างหลายแนวประกอบกันเนาะครับ เลาสิเฮ็ดเรื่องราวชีวิตประวัติวงสาวน้อยนะครับ จากพ่อแม่เป็นคนตั้งวงนะครับด้วยเงินจำนวนน้อยนิดจนพ่อมาเสียชีวิตลง จนมาพ้ออุ๋งอิ๋ง สร้างหนังได้เป็นเรื่องนะครับแล้วก็สุดท้ายได้มาสร้างภาพยนตร์จริงๆผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาจนเคิงชีวิตนี่ว่าง่ายๆล่ะครับ เห็นหลากหลายความรู้สึกนะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ความโศกเศร้าเข้าน้ำตา ความ มันเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจ แล้วก็น้ำตาแห่งความปลื้มปิติ จากมื้อนั้น จนมาฮอดมื้อนี้ ลาวนี่สิเป็นคน สร้างเองครับ เราบอกว่าผู้กำกับชื่อดัง บอยอุเทน ศรีลิวินะครับ กับผลงานที่ผ่านมาผู้บ่าวไทบ้านหลายๆภาคหลายๆเรื่องเนาะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ลาวนี่เป็นคนเก่งจริงๆนะครับโดยความคิดของลาวนี่ บอกเลยว่า เลามักคิด แหวกแนว บอกเลยว่าคิดนอกกรอบ นอกกรอบบ่แม่นนอกกรอบบ่ดีเด้ครับ นอกกรอบที่สิบ่คือหมู่ สิมักคิดแล้วก็ให้มันล้ำหน้าหมู่ นี่คือความคิดของลาว นะครับ พี่น้องเห็นบ่คั่น บางอย่างโซเชียลนี่ มันมีทั้งดีและก็บ่ดี เห็นบ่คั่น ล่าสุดที่มี ครูหยังนั่นล่ะครับบ่ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อนกแก้วนกเกียนแว่นก็ว่าไปเนาะ ที่มาเฮ็ด อยากสร้างกระแสตัวเองให้มันดัง เห็นบ่คั่นครับ อยากให้ตัวเจ้าของดัง บอกอยากสร้างประเด็นดราม่าขึ้นมา ให้คนสนใจ มันก็เป็นไปตามที่เราคิดเด้ครับ เราสร้างคอนเทนต์เพื่อให้คนเบิ่งคน มาว่าเราคนไลค์คนแชร์หลาย อันนั้นจริงจริงของเราเราก็ได้จริงๆเราก็ได้เงินของเรา นั่นคือคำเว้าของเรา แต่ว่าการเฮ็ดคอนเทนต์ของเรา มันไปเว้ามันไปพาดพิงวงหมอลำแม่นลาวบ่เอ่ยชื่อบอกเลยว่าผู้ใดติดตามหมอลำก็ฮู้ เราไปเว้าเราพยายามให้เกิดกระแสขึ้นมาให้ตัวเจ้าของโด่งดังขึ้น มันสมดังตั้งใจล่ะครับคนก็กระหน่ำลงจริงๆทัวร์ลงจากลาว เราก็บ่ได้สะทกสะท้านหรอกครับเราก็พร้อมอยู่แล้วล่ะตั้งใจสิรับแนวนี้เนาะครับเนาะอันนี้ก็สร้างลาวแล้วแต่ลาวแต่ว่ามาเว้าเรื่องดีๆต่อครับ ที่สร้างหนังนี่เราสิเอาศิลปินจากไสแน่ในวงก็มีเยอะแยะแล้วเราสิเอายูทูบเบอร์ที่มีความสามารถที่เว้าเกี่ยวกับสาวน้อยนะครับหลายๆคนเด้สิไปแสดงหนังนำแสดงว่าความคิดลาวนี่เราพยายามดึงคนข้างนอกหรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยหลายๆคนนี่เฮ็ดข่าวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับดึงเข้าไปครับเข้าไปแสดงหนังนำนี่แหละครับมันเป็นข้อดีเด้ครับแต่ละช่องเนี่ยมันก็สิมี FC มันก็เข้าไปติดตามไปเบิ่งนะครับแล้วเรื่องเล่าที่สิเว้าถึงนี่มันหลายแนวนี่ครับสำหรับบอสโจที่สิเว้านี่เริ่มตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามานี่แหละครับไปศาลแม่ฮันนี่ไปจับลูกปิงปองเนาะเลขถือกกะหลายคนคนก็ถือกหลายก็พยายามจ้างไปนี่แหละครับมันก็เป็นเรื่องเล่าเป็นสตอรี่ได้พ่อมาแล้วนะครับก็หาหลายๆคนมีคนเข้ามาออดิชั่นหลังเวทีอยากเป็นมีอุ๋งอิ๋งไปเป็นไอดอลจังซี่จังฟังโขงข้ามโขงมาเพื่อมาออดิชั่นมาออดิชั่นมาอยู่นำเพิ่นให้ที่พักที่เช่าแต่ว่าออดิชั่นบ่ผ่านด้วยน้ำเสียงมันยังบ่ผ่านเนาะผมบอกเลยว่าผมมองแล้วเสียงบ่ดีเอาซื่อๆโลดเนาะเสียงยังไหลบอกบ่เข้าคีย์บอกง่ายๆโลดผู้ใดสิว่าก็ว่าผมโลดบ่เป็นหยังดอกผมก็เว้าตรงๆนี่ล่ะบ่เข้าคีย์ก็บ่เข้าตัวเนาะที่มันเข้าคีย์ถ้าม่วนก็ว่าม่วนตัวสิไปย่องเฮ็ดหยังถ้าบ่ม่วนถ้าผู้ใดร้องม่วนดวงนี่ก็ม่วนก็ว่าไปตรงๆโลดตัวพอมาแล้วบ่ผ่านการออดิชั่นก็พยายามออเสาะกับแม่แม่บอสโจก็ไปไปขอไปอยู่อีกวงหนึ่งพอไปอยู่แล้ว มีเพลงเป็นของตัวเจ้าของ ปานนั้นก็เริ่มเอาแต่ใจแล้ว นี่เพิ่นเว้านะครับเนาะ ว่าเริ่มเอาแต่ใจแล้ว ไปไสเฮ็ดหยังก็บ่บอก เริ่มสิมีปัญหาแล้ว เริ่มมีแนวต่อรองอยากได้นั่นอยากได้นี่ อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นในวง แม้แต่ขนาดลูกหลานเพิ่นแท้ๆเพิ่นก็ยังบ่ปั้น เป็นหยังคือบ่ปั้นอยู่เด้ อยากฮู้อยู่ดอก ก็คิดว่าสิเอามาเป็นตัวชูของวง ฉายาเป็ดน้อย จักสิน้อย จักสิหยังล่ะ แล้วแต่ล่ะครับ ก็มาก็เดี๋ยวจะข้าวก็บ่ได้ก็หอบกระเป๋ากลับบ้านกลับซองอีกแล้ว เพราะว่ามันเฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮ็ดบ่คือหมู่เนาะ ผู้ใดสิเอาไว้ มันก็เอาไว้บ่ได้ครับ เพราะว่าข้อกฎหมายมันก็มีผู้ใดต่างดอกต่างดาวมาอยู่มันจั่งใด มันหลายแนวครับ มันเกิดเลยเกิดปัญหาก็ได้หอบกระเป๋าหนีกลับบ้านกลับซอง อยู่บ่ได้ พอที่นี่ เรื่องราวมันเนี่ย โอ้ย มาบัดนี้มาพ้อศิลปินหลายๆคนที่เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ โอ้ หลายแนวอีหลีเด้ ขนาดดราม่ากับพ่อใหญ่โทนี่ก็ยังมี โอ้ย นี่แหละครับ เอาจั่งซี้เข้ามามันซอยมันม่วนอีหลีเด้ เฮ็ดให้มันม่วนก็ม่วนครับ ก็มันก็มีบทโศกเศร้า พวกดราม่าอิหยัง หอบกับว่า โอ้ย หลายแนวครับ มันเขียนสตอรี่มันเฮ็ดได้ยาวครับ หนังมันเฮ็ดได้เรื่องราวชีวิตทั้งนั้นล่ะครับ เข้ากับหมอลำ ศิลปะพื้นบ้านอีสานเฮาหลายๆแนวครับ โอ้ย เบิดแต่แนวเว้าแนวว่าเนาะครับ เพิ่นก็ได้ผู้กำกับหลายๆแนว ผู้ใดมาซอยหลายคน มีแต่คนเก่งทั้งนั้นครับ ที่ลาวโพสต์ไว้นั่นน่ะ เว้าบ่เบิดอะครับ เดี๋ยวก็คงสิรอชมเบิ่งนะครับว่าผู้ใดสิเข้ามาแน่ แต่ศิลปินผมบอกเลยว่าหลายแท้ หลายคนคัก เต็มอาญาพุ้นล่ะครับ แล้วก็ฉาย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันบอกเรื่องราวหมอลำเฮาหลายๆ คณะที่บ่มีจั่งซี้แหมครับ ให้ฮู้แหม ให้เห็น นี่แหละครับ เดี๋ยวรอชมรอติดตามครับว่าลาวสิเฮ็ดแนวใดขึ้นมา รับรองว่านี่คือความคิดแหวกแนวของบอสโจนะครับ อันนี้ชื่นชมครับ